Steam นมยังไงให้เทง่ายแบบในคลิปค่ะ กด save หรือว่ากดส่งให้เพื่อนเลยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่า steam ยังไงดูคลิปนี้ให้จบแล้วลองกด save ไปลองทำตามดูค่ะสำหรับการ steam นมนะคะ ทุกคนนมที่ steam ง่ายที่สุดคือนมวัวค่ะ ตัวอย่างนี้มุกใช้ pitcher ไซส์ 300 ml นะคะ และมุกจะเทนมประมาณครึ่งหนึ่งของ pitcher ค่ะ ในการขยับแต่ละครั้งนะคะ เป็นการเปลี่ยนมุมหมุนของนม เพราะฉะนั้นเราจะขยับให้น้อยสุดค่ะ อันนี้ลองดูนะคะบุ๊กยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเราจุ่มก้านแบบลึกลงไปในนมก็จะมีฟองน้อย ยิ่งลึกมากก็ยิ่งไม่มีฟองค่ะ การจุ่มก้านเนี่ยจะเท่ากับเป็นการกำหนดปริมาณฟองนะคะ เราจะต้องดูก่อนว่าเราต้องทำ steam นมเป็นเมนูอะไร ถ้าเราจุ่มลึกลงไปในนมแบบเมื่อกี้นี้ก็คือไม่มีฟอง ทีนี้ถ้าเราไม่ได้จุ่มลงไปในนม ให้มีพื้นที่เหลือระหว่างผิวนมกับก้าน steam นะคะ ปลายก้าน steam ก็จะมีฟองเยอะ ยิ่งพื้นที่เหลือยิ่งฟองเยอะ ยิ่งฟองใหญ่ เพราะฉะนั้นดูในตัวอย่างนะคะ เราจะจุ่มประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราจะมาลอง steam นมกันดูค่ะ เราต้องหามุมที่ pitcher กับมุมของก้าน